สวัสดีครับเพื่อนๆที่ได้ดูวิดีโอในขณะนี้นะครับ ผมมีวิธีการนะครับที่สามารถทำให้นะครับทุกท่านนะครับ สามารถขายของออนไลน์ได้แบบผมตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามานะครับ ทักเข้ามาขอซื้อสินค้ากับผมอย่างเดียวครับ ไม่ต้องไลฟ์สดครับ ไม่ต้องสต็อกของนะครับ เป็นพันกว่ารายการครับ ต่อวันวันละสองร้อยกว่าคนนะครับ วันละ ห้าสิบถึงหกสิบ คน และสามารถสร้างผลกำไรตอบแทนให้กับคุณเนี่ยนะครับ ให้กับท่านเนี่ยนะครับ วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับกำไรที่สามารถขายสินค้าได้นะครับ สินค้าแบบไม่ต้องสต็อกครับ มีทุกอย่างครับ มีทั้งแฟชั่นนะครับ มีทั้งรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆนะครับ สามารถขายสินค้านี้ได้หมดเลยนะครับ ย้ำอีกนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไลฟ์สดครับ ไม่ต้องขายของ ไม่ช่อง ไม่ต้องโชว์เต้น ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ผมมีวิธีการแล้วก็เทคนิคนะครับ ความลับของผมที่สามารถทำกำไรจากการขายสินค้าได้ โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวครับ อยากรู้ครับวิธีการในการทำรายได้จากการทำ Affiliate โปรแกรมนะครับ จากการไม่สต็อก ไม่สต็อกสินค้านะครับ ไม่ต้องเต้นโชว์ ไม่ต้องไลฟ์สดใดๆทั้งสิ้น แต่มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามานะครับ ทักขอซื้อสินค้าเองโดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการนี้ทำยังไงบ้างนะครับ นะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับ แล้วผมจะโชว์อะไรบางอย่างให้ดูนะครับ ว่ากำไรที่ผมสามารถขายได้ต่อวันเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือรายการที่ผมสามารถขายสินค้าได้ในณปัจจุบันนี้ และก็ณวินาทีนี้แบบเรียลไทม์นะครับ ที่ผมสามารถขายได้ในวันนี้นะครับ ทุกออเดอร์ทุกการสั่งซื้อได้มาจากการทักแชททั้งหมดเลยนะครับ ที่เขาทักมาเองทั้งหมดนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ ระบบนี้จะสามารถช่วยทำให้ท่านนะครับ ขายสินค้าได้นะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ค่าคอมสามารถเห็นได้จริงนะครับ เห็นผลชัดเจนแบบจริงๆนะครับ ว่าสามารถทำได้แบบไหนบ้าง นี่คือรายการสินค้าที่ผมไม่ต้องเต้นนะครับ ไม่ต้องเต้นโชว์ ไม่ต้องตั้งกล้องไลฟ์สดนะครับ แหกปากเหมือนตลาดแม่ค้าออนไลน์ต่างๆ ไม่ได้ ไม่ต้องทำนะครับ แล้วก็มาดูว่าค่าคอมมิชชั่นผมมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำเงินให้กับตัวของท่านเองได้นะครับโดยอัตโนมัติ เพียงแค่เรารู้ว่าเทคนิควิธีการ ที่จะทำให้ท่านมีทีมงานอ่าทำให้ท่านเนี่ยมีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาแบบเรื่อยๆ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 นะครับ วันนี้ครับค่าคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นมาครับวันละ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับบาทจุดสิบสามสตางค์นะครับ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ง่าย และก็คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเทคนิคนี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับติดตามวิดีโอผมนะครับ แล้วก็คลิกลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับ ใต้วิดีโอคลิปวิดีโอนี้ แล้วผมจะบอกว่าเทคนิควิธีการในการสร้างรายได้แบบนี้ทำยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเจอกันครับ